น้ำมะขามเปียก ทำไม
ทำไมอ่ะ
ผมรักยายผมเลยเป่าให้กับคุณยาย
หืม
ทำไม
เดี๋ยวมาไปกันอ่ะ
แล้วยายจะบอกว่าโคตรอร่อยเลยโคตรอร่อยเลยโคตรอร่อย ยายช่วยบอกวิธีการนึ่งข้าวเหนียวหน่อยดิพรุ่งนี้นะว่าจะนึ่งข้าวเหนียวอะ
ถ้านึ่งเหรอคะ
ฮะ
นึ่งเหรอคะ
นึ่งข้าวเหนียวไงอยากกินข้าวเหนียว
ต้องแช่น้ำให้เราสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเองอะนะ
ครึ่งชั่วโมงจะไม่เอาไม่ไม่สุกมั้ง
เอากี่ชั่วโมงอะ
เอานานๆหน่อยก็ได้
เออโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้รังสรรค์เมนูสุดอร่อยให้กินยายโอ้โหราตรีสวัสดิ์นะครับคุณยาย และนี่ก็เช้าแล้ว และผมมีวัตถุดิบนี่ยายนัดไปล่าสัตว์มาแล้วได้วัตถุดิบมาเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศเอาไป กินอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหกินขนมจีนเลยยายมันต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
ไปไว้ในครัว ล้างใส่เกลือเพราะอะไร
อร่อยไหมเนี่ยโอ้โห
อร่อยอร่อย
ขนมจีน
อร่อยมันเรากินแล้ว
อย่าเพิ่งกินอิ่มเยอะนะยายเดี๋ยวมากิน เมนูที่รังสรรค์ต่อโอเคเปล่าเดี๋ยววันนี้จะทำเมนู ไส้ย่างให้กิน ล้างน้ำเสียก่อน ขยี้ขยี้ต่อสายก๊อก ลูด คงจะสะอาดได้ที่ ใส่เกลือลงไป ขยำขยำซักเป็นผ้าเลย เราไปเตรียมวัตถุดิบในการหมักกันเลยดีกว่า อ้าววันนี้มาออกกำลังกายกันหน่อยโดยการตำเครื่องหมัก เอาถือไว้
ใส่ไม่ได้นะ
พริกไทยดำก่อนเลยยายเสียดายไม่มีรากผักชี พอไหม
ลองใส่ใส่ใส่แค่ไหนเอาแค่ไหน
รุ่นนี้ตำละเอียดรุ่นนี้ตำทีบ้านสั่น รุ่นนี้ตำทั้งวันก็ไม่บ่นตำ จนหูตาแทบกระเด็นใช่ไหมครับคุณยาย
อืม
เอาใส่กระเทียมได้แล้วมั้ง
อืม
แต่ไม่เป็นไรขั้นตอนการหมักอ่ะนัดรังสรรค์เมนูนี้ให้ยายเองโอเคเปล่า
อืมไม่รู้
ไม่รู้เหรอยายก็บอกโอเคดิ
โอเค
บอกบอกโอเคกับคุณผู้ชมบอกโอเค
โอเค
เออ ก็ไม่ใช่เลยนะหลอกให้ยายออกกำลังกายรู้ไหมเนี่ย รู้ไหม
ไม่รู้
อู้ วัตถุดิบในการหมัก กระเทียมพริกไทย เสียดายไม่มีรากผักชี ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยที่เหลือน้อยนิด อื้อหือ แล้วก็น้ำตาล จะเอาอกไก่ลงไปหมักด้วยนะครับ หมักเลย ยายแช่น้ำอย่างที่ยายบอกข้ามคืนเป็นไงบ้างข้าวเหนียว
เออ
แถมอันนี้ด้วยใบเตยยายคิดว่ายังไง
เอออร่อยอร่อยอร่อยไป
อร่อยอะไรยังไม่ได้กินเลยวู้ฮู้
อ่า ไปเถอะ
ทำอะไร
จะทำไหมก็ทำไปทำเลย
งั้นนะใส่อันเนี้ยไว้ข้างล่างนี้ก่อนโอเคไหม นี่นะ
อืม
เฮ้ยยายมันจะหกไหมน้ำอ่ะต้องใส่ต้องเอาอะไรมาลองอ่ะมันมีน้ำอยู่ แม่อุปกรณ์พร้อม เฮ้ย ยายแล้วที่เหลือทำไง
ไปอย่างนี้
สุดยอดยายพร้อมนึ่งเลยใช่ไหมครับ
อืม
รับรองว่าคุณยายได้กินของอร่อยแน่เลย
อ้าว รำคาญว่ะ
เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะ สวัสดีอย่างเป็นทางการยายสวัสดีกับคนผู้ชม
โลดีเป็นทางการ
เฮ้ยเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันดีกว่าไว้กินกับหมูย่างอย่างแรกผมจะใส่น้ำตาลน้ำตาลอะไรเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว แล้วก็น้ำปลาสอง หนึ่ง
อะไรน่ะ
สองเออ น้ำมะขามปิ ทำไม
ทำไมอ่ะ
อันไหน
นะ
มันจะได้เท่ๆยังไม่อยากเท่ไง น้ำมะขามเปียกอีกสอง หนึ่ง สองเอายายคนให้หน่อย
ทำไมเนี่ย
ข้าวคั่ว กี่ช้อนวะเนี่ยยายใช่ข้าวคั่วไหม
ไม่รู้
ใช่ป่าวะ ข้าวคั่วก็สองเออ พริกป่น เหลือน้อยแล้วอะ จริงๆก็สองนั่นแหละ หนึ่งสองหมดเลย เอาคนเลงเลยยายอุบล คนเลง คนเลง
รำคาญว่ะ
คนนิดนึง คนนิดนึง
ต้องงี้เนี่ยกูเกลียดที่เขาเนี่ย
ออกกำลังกายไงหมอยิ่งบ่นอยู่ว่ายายไม่ค่อยออกกำลังกายอ่ะ
เออ ขานมา
มะนาวสองลูกผมทำการ ชำแหละไว้ที่เรียบร้อยแล้ว คั้นสดคั้นสด อ้าวคั้นสดเพื่อคุณยายดู วู้ฮู้ สุดยอด จากนั้นใส่หอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งใส่ไปทั้งหมด แล้วยายจะบอกว่าโคตรอร่อยเลยโคตรอร่อยเลยโคตรอร่อย
ดังแล้วว่ะ ขาซะแล้วเนี่ย
ผมว่าต้องใส่น้ำต้มสุกสักนิดนึงอ่ะใช่ไหม รอแป๊บนะยายอุบล
โดน น่ารำคาญไหมฮะ
อ้าวน้ำต้มสุกจักน้อยจักน้อย โอเค เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับนะผมว่า ถ้วยนี้แหละผมมัดใจคุณยายอยู่แล้วล่ะยายช่วยชิมหน่อยครับ
รำคาญว่าอะไรนักหนาไม่รู้อ่ะ
ช่วยชิมหน่อยครับ
เปรี้ยว
พอดีไหม
ดีแล้วเปรี้ยวใจหานะ
ใส่อะไรเพิ่มอ่ะ
น้ำปลาใส่ไหม
นิดนึงพอเนาะ แล้วก็เอาใส่น้ำต้มสุกอีกนิดนึง โอเคเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแบบของแท้อ้าวยายครับช่วยชิมหน่อยครับเป็นเกียรติให้ชิม
โอ้รำคาญจริงเลย
ในการทำอาหารครั้งนี้นะครับ เป็นไง
อืมอร่อย
อร่อยแบบไม่เต็มใจไม่ต้องห่วงมื้อนี้แหละนัดมัดใจคุณยายโดยการทำอาหารอยู่แน่นอน โอเคเดี๋ยวไปย่างหมูกันนะครับยาย
อืม
โอ้น่าจะได้ดีแล้วล่ะเจ้าต้องหลายดีแล้ว เอายายช่วยเช็คหน่อยครับว่า สุกหรือยังนี่ร้อนๆเลย แท้แด เป็นไงยาย มัดใจยายอยู่ยังอาหารมื้อเนี่ย ฮะ เป็นไงไงไง โว้วโว้วโว้ว โว้วโว้วเย่
อร่อย
อือหือ เต็มสิบข้าวเหนียวให้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอา
โอ้โห เรามานึ่งไส้ย่างกันเลยดีกว่า หมักมาห้าชั่วโมง น่าจะสุกได้ที่แล้วล่ะ โอเค ขบวนการ มัดใจคุณยายได้เริ่มขึ้นแล้วโอเค ดูสิหอมๆเลยไปเราไปมัดใจคุณยายกันดีกว่า โอเคไหมยาย เป็นไงยายหอมชื่นใจไหมครับคุณยายพร้อมกินรับประทานยังครับ พร้อมดิพร้อม
พร้อม
ชำแหละชำแหละชิ้นเล็กพอดีคำคุณยายเลย รู้เลยว่าคุณยายชอบแบบไหนอ่ะ สุดยอดเป็นไงยายสวยงามไหมครับคุณยายอุบล นี่เลยไส้ สุดยอดอันนี้คือทีเด็ดเลยเนี่ยยาย สุดยอด โอเค ยายมาเอาลองชิมคู่กับน้ำจิ้ม ผมรักยายผมเลยเป่าให้กับคุณยาย
หืม
ทำไม
เดี๋ยวมาไปกันอ่าเดี๋ยว
<laughs> ทำไมยายไม่กินเนี่ย อือหืออืมอร่อย
อ่าเดี๋ยวก่อนเถอะ
เอ้า อืมจิ้มให้เลย เหนียวเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ไม่เหนียว ชิมหน่อยชิมหน่อย เป็นไงครับอร่อยไหม
อืมอร่อย
จากใจ จากใจหรือว่าอยากให้มันผ่านไป
อืม
ฮะ อยากให้มันผ่านไปเหรอ <laughs> ใช่เอาบางๆให้อันนี้อร่อย บอกเลยของดีกรอบ บางเชียบเลย ชิม เป็นไงครับ อันนี้อร่อยไหม อันแรกกับอันเมื่อกี้ไหนอร่อยกว่ากัน
ไม่อร่อยงั้น
<laughs> แล้วผมจะไปชิดใจคุณยายยังไงเนี่ย
ไม่กิน
อ่ะงั้นกินคู่กับข้าวเหนียวลืมข้าวเหนียวได้ไงวะ อ้าวงั้นลองกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกินหอมยวนยั่วหน้าน้ำไหลๆอู้หู ไปไหนไปไหน
เย้
ไปไหน
เรื่องมาก
ไปไหน
เดี๋ยว
กินคำนึง
ไม่เอา
โอ้โห
ไม่กิน
นี่ลุงยายจิ้มกับข้าวเหนียวหน่อยยายนัดจะได้มัดใจยายไง
โอ้ยเรื่องมากไม่เอาแล้วเหลือ
นิดเดียวนิดเดียว จิ้มกับข้าวเหนียวหน่อย
อะไรอ่ะ
จำเบะจำเบะกับ
ไม่กิน
นิดนึง <laughs> นิดนึง
แบบว่า
โอ้คำอ้าวนัดป้อนให้อ้าวนิด
ไม่ไม่ต้องมาป้อนเลยไม่ต้องพูดเลย
นี่ชิ้นเล็กๆเลย เอ้ยไงใส่น้ำจิ้มไปก็น่ารับประทานอ้าม อ้าม อ้ามหน่อย
เอ๊ะ บอกมากินว่า
เดี๋ยวคำเดียวน่าจะได้มัดใจยายถูกไงข้าวเหนียวไปก่อนเดี๋ยวจิ้มอันนี้แล้วก็กิน ข้าวเหนียว อ้าม อ้าวกินนี้ตาม รับรองกินคู่กันนะโคตรอร่อย เป็นไงครับคุณยาย บอกกล้องหน่อยว่าอร่อยไหม
อืมเอาเหรอ
เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยเต็มสิบทั้งหมดนี้ยายให้เท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไร
อู้เป็นไงวู้ฮู้ขอบคุณนะครับคุณยายเอ้ยมัดใจคุณยายได้แล้ว โอเคยายปิดคลิปไปหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง ซีรีส์นัทด้วย
กดไลค์
กด sub
กดซับ
ตะไคร้
ตะไคร้
ให้คุณยายอุบลด้วย
ให้คุณยายอุบลด้วย
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายนะคะ
จุ๊บๆค่ะ
จุ๊บๆค่ะ
รักนะคะทุกคน
รักนะคะทุกคน
วู้ฮู้ฮู้
โอ้โห
<laughs>